สวัสดีครับ FC ของมหายศพาเที่ยวครับ สวัสดีทุกกำลังใจ สวัสดีทุกเสียงทุกสายครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจครับ มาฮอดจอดถึงคือเก่าคือเก่านะครับ มานำเสนอมารีวิวเป็นภาษาต่างประเทศ ขออภัยกับพี่น้องที่สื่อสารแล้วพี่น้องบ่เข้าใจครับ ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ครับ บางทีมหายศก็จะนำเสนอเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาลาว เป็นภาษาอีสานครับ ทุกท้องถิ่นทุกชุมชนในการนำเสนอนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาที่อนุสาวรีย์แห่งความดีครับพี่น้อง นี้คือบริเวณอนุสาวรีย์แห่งความดี เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวอุบลราชธานีครับ เป็นอนุสาวรีย์ที่ชาวต่างชาติมาสร้างเป็นอนุสรณ์เพื่อขอบคุณชาวอุบลราชธานี ที่ได้ช่วยเหลือในช่วงสงครามอินโดจีน หรือว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่ผ่านมาล่ะครับพี่น้อง ได้สร้างอนุสาวรีย์แห่งความดีนะครับ โดยเชลยศึกสงครามเอเชียบูรพาครับ นี่ เป็นคุณงามความดีที่ชาวต่างชาติหรือว่าที่เป็นเชลยศึกเห็นความสำคัญว่าชาวอุบลนะครับ มีความดีในการซอยเหลือเชลยศึกนะครับ เมื่อครั้งสงครามมหาเอเชียบูรพา ในปีพุทธศักราช 2484 นะครับ ได้เกิดสงครามแล้วก็มีทหารต่างๆจากเอเชียจากยุโรปมุ่งเข้าสู่ประเทศไทย แล้วก็ส่วนหนึ่งที่แพ้สงครามก็ได้เดินทางกลับบ้าน คนที่กลับบ้านไม่ได้นะครับ บางทีก็เจ็บป่วยล้มป่วยก็ชาวอุบลช่วยเหลือนะครับ ก็มีทหารหาญต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวออสเตรเลียชาวนิวซีแลนด์อังกฤษ ฝรั่งเศสทหารเหล่านี้ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างสาหัส เป็นที่น่าเวทนาของชาวอุบล ที่ได้พบเห็นด้วยความเป็นคนมีจิตเมตตา สงสารล่ะครับจึงได้พากันนำข้าวปลาอาหารเครื่องนุ่งห่ม มาให้เชลยศึกเหล่านี้เพื่อเป็นการให้การช่วยเหลือ นะครับจากนั้นแล้วกาชาวอุบลก็ยังได้ นำชาว เชลยศึกนะครับกลับบ้านกลับเมืองครับ เมื่อเชลยศึกเหล่านั้นกลับบ้านเห็นคุณงามความดีของชาวอุบลจึงได้กลับมาสร้างเป็นอนุสาวรีย์แห่งความดี นะครับ และก็ทุกๆปีก็จะมีการรำลึกถึงเหตุการณ์ต่างๆและก็รำลึกถึงชาวอุบล ที่ ช่วยเหลือนะครับ จึงมีที่มาของคำว่าอนุสาวรีย์แห่งความดี นะครับอันนี้สัญลักษณ์ นะครับ สัญลักษณ์และก็สื่อที่สำคัญ ที่เป็นเอกลักษณ์ นะครับแล้วก็เป็นหลักฐานที่สำคัญในทางประวัติศาสตร์ ของมวลมนุษยชาติล่ะครับพี่น้อง พิกัดอนุสาวรีย์แห่งความดีตั้งอยู่ธงศรีเมือง ฝั่งด้านทิศเหนือทิศเหนือจด กับทิศตะวันออกล่ะครับพี่น้องนี่ ติดกับ โรงเรียนอนุบาลอุบลนะครับ นี่คือบริเวณทุ่งศรีเมืองครับ เอาฝากพี่ฝากน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดเลิฟนะครับเป็นกำลังใจสั่นกระดิ่งรัวๆไม่พลาดคลิปใหม่ๆในการนำเสนอมื้อนี้มานำเสนอเรื่องอนุสาวรีย์แห่งความดี ที่ชาวอุบลได้รับการยกย่องจากเชลยศึกชาวต่างชาติ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับทุกๆปีก็จะมีการมาจัดกิจกรรมเพื่อรำลึกถึง เหตุการณ์ต่างๆและก็แสดงความขอบคุณกับชาวอุบลที่ได้ให้การช่วยเหลือครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณครับ